จับกุม หรือผู้ต้องหาเหล่านี้มีพฤติการอย่างไรเพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ถ้าพบ ผู้มีพฤติการทำนองนี้หรือว่าพบ ผู้กระทำความผิดต่างๆก็แจ้งเบาะแสมาที่ 1178 นะครับ
คดีนี้เป็นคดีของแก๊งเงินดำนะครับผู้ต้องหาสองรายนี้นะครับก็ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ออกหมายจับนะครับข้อหาปลอมแปลงหนังสือเดินทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็จากนั้นก็หลบหนีเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ผู้ต้องหาที่มีชื่ออยู่ในประกาศของ เว็บไซต์ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะ เราก็ได้สืบสวนนะจนพบว่าผู้ต้องหาไปเช่าอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่พัทยานะผู้ต้องหามีตังค์นะครับเช่าคอนโดเดือนละแสนกว่าบาท ตัวนี้นะครับนี่เป็นการประกาศเว็บไซต์ ของประเทศอเมริกานะครับ สำหรับอีกคดีหนึ่งครับก็ นายเดวิดเจเรมีเบลนะครับสัญชาติอเมริกาเหมือนกันนะเนื่องจาก ผู้ต้องหาป่วย ไม่ได้นำตัวมาแถลงข่าวด้วยนะครับสำหรับกองกับ
เยี่ยมนะฮะว่าต้องการตัวนายวิแพทริกมาร์ค มอริสลากูนะฮะเป็นคนสัญชาติเบลเยียมนะฮะเนื่องจากบุคคลคนนี้นะฮะหนีการประกันตัวชั้นศาลที่ประเทศเบลเยียม ในข้อหาการปลูกกัญชารายใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็มีทรัพย์สิน ประมาณ 25 ล้านยูโร แล้วมากบดานที่เมืองไทยนะฮะเมื่อได้รับทราบการประสานทางท่านผู้บัญชาการก็สั่งการให้กองบังคับการมณฑลทหารบกที่3แถว6นะฮะ ตรวจสอบแล้วอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะก็ดำเนินการเพิกถอนวีซ่านะฮะและตั้งแต่ชุดลงไปนะฮะแล้วก็ได้ไปควบคุมตัวได้ที่จังหวัดภูเก็ตระหว่างเดินทางกลับที่ท่าชนะท่าชัดชัยนะฮะก็ตรวจสอบได้แล้วก็เป็นบุคคลคนเดียวกันแล้วก็นำขึ้นมาส่งที่ห้องจับนะฮะแล้วก็ประสานสถานทูตเบลเยียมจะส่งกลับใน